สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนายพงษ์เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับลูกค้า มิซูไททันนะครับของพี่แดงนะครับ วันนี้มาไกลเหมือนกันนะครับ วันนี้เข้ามาอัปเกรดช่วงล่างนะครับ กับเจ้าโช้คแคมโบนะครับผมตัวนี้ใช้พี่แดงเขาเน้นมาว่าต้องการเป็นแบบปรับนะครับเขาใช้โช้คมาหลายรุ่นหลายยี่ห้อแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เขาบอกมันถึงกาลและเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้ว แต่ก็ขอเลือกแบบปรับได้นิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะเป็นความสุขเล็ก ๆ น้อยๆของเขานะครับ เพื่อแก้ปัญหา ช่วงล่างที่มันค่อนข้างที่จะ ย้วยละนะครับ ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นแคมโบนะครับคันนี้กำลังเปลี่ยนอยู่เลยนะครับ ตัวนี้หลังจากเปลี่ยนแล้วมันจะช่วยเรื่องอะไรนะครับ ก็คือโช้คเลยในระบบน้ำมันเนี่ยจะช่วยเรื่องของอ่าแรงดันน้ำมันนะครับ ความหนืดที่มากขึ้นก็จะทำให้รถนั้นวิ่งแล้วคงตัวน้อยลงนุ่มนวลเหมาะสำหรับรถที่วิ่งทางเรียบแล้วก็ในเมืองนะครับ แต่ส่วนขรุขระก็อาจจะด้อยกว่าพวกโช้คแก๊สนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็ ถือว่ารับได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าติดตั้งเสร็จแล้วหล่อเหลาใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับผม นะครับ อันนี้ทีมช่างกำลังติดตั้งงานอยู่นะครับผมตัวนี้เป็นมิตซูไททันปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม ดูกันเลยนี่ครับ ตัวนี้เป็นโช้คหลังแบบปรับเหมือนกันนะครับ อ่า งาน แล้วก็โช้คหน้าก็มีแบบปรับเหมือนกันนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมส่งลูกค้ากลับบ้านนะครับผม ครับวันนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับกับเจ้ามิซูไททันนะครับกับโช้คระบบน้ำมันของมิซูไททันนั่นเองนะครับผมเป็นโช้คของแทมโบนะครับตัวนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แดงมากนะครับที่ติดตามจาก YouTube แล้วก็ตามมาเลยนะครับมาเปลี่ยนเลยนะครับท่านใดสนใจก็แวะเวียนกันมาได้นะครับทิ้งกลางกันมาก็ได้นะครับถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับช่วงล่างนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับถูกใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกับเพจของ Banpu auto car นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ